สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะเลขฝาโลงอาชีเสียงหล่อ หลังจากไป จากกรณีการจากไปของนายสมพงษ์หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของอาชีเสียงหล่อดาราตลกชื่อดังวัย ห้าสิบเจ็ด ปี โดยก่อนเกิดเหตุมีอาการเจ็บหน้าอกและเกิดช็อกหมดสติล้มฟุบอยู่ภายในร้าน หน่วยกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจและรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ โดยแพทย์ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน โดยตั้งสวดพระอภิธรรมที่วัดอ่างแก้วเขตภาษีเจริญกรุงเทพและจะมีการฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยเลขที่หลายคนต่างสนใจก็คือเลขฝาโลงของอาชีนั่นก็คือเลข สองแปดหก สองแปดหก หลายคนเชื่อว่าอาชีอาจจะให้โชคครั้งสุดท้ายก่อนจากไป อย่างไรก็ตามทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ